ดีเอฟซีแฟนคลับครับมื่อนี้ข้าแม่มอเตอร์โชว์ครับที่จังหวัดสุรินทร์ครับที่จังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้มอเตอร์โชว์นะครับกับกับมอเตอร์โชว์ที่ห้างโรบินสันสุรินทร์นะครับอะไรครับโผล่วันนี้วันนี้มาขายยี่ห้ออะไรครับมามามาอ๋อเวทีกลางเลยเนาะอ๋ออ๋อจัดกี่วันครับเนี่ยจัดสิบวันเลยครั สิบบาทอะไรหรอครับจะมี MC สาวสวยเนี่ยอะไรเราจะมาครับอ๋อแปลว่าไม่ได้ประจำบูธประจำเวทีเลยใช่ไหมฮะมาทุกวันเลยใช่ไหมครับหรือว่ามาเฉพาะวันนี้เฉพาะวันนี้ค่ะอ๋อนี่เลยครับก็เป็นนะครับ นะครับมอเตอร์โชว์นะครับวันนี้นราเสนอจากโตโยต้าก็คือคุโรร่าคลอสนะครับคุโรร่าคลอสนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้เป็นไฮบริดนะครับนี่อยู่ตรงสีฟ้านะครับถ้าสีฟ้าฟ้าก็จะเป็นไฮบริดนะครับถ้าไม่มีสีฟ้าก็จะไม่ใช่ไฮบริดนะครับนี่นะครับกิจกรรมดีๆที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันนะครับจังหวัดสุรินทร์วันนี้ก็มากันเลยหลายภาคส่วนกันเลยทีเดียวนะครับนำเสนอ รถยนต์นะครับส่วนใหญ่ก็จะดูพิตตี้กันนะครับอ่าดูพิตตี้กันบ้างดูรถยนต์บ้างนะครับฮะพักคันนะครับดูทางด้านในนะครับก็ออกแบบสวยงามมากๆนี่เลยครับอ่าได้เรียบร้อยนะครับมี t o y ยต้าคลอสก็ยังมีไฮลักรีโ o นะครับที่เป็น Z Edition นะครับสำหรับ Toyota นำมาเสนอในวันนี้นะครับ นี่เลยครับนี่เลยครับ 2, 1. 1> ก็น่าสนใจนะครับ <c oughs> ราคาก็ล้านนิดๆน,นะครับาราคาล้านนิดๆร <c oughs> ุ่นนี้แพงไหมครับประมาณหนึ่งล้านแปดหมื่นหนึ่งล้านแปดหมื่นดาวเริ่มต้นเท่าไหร่คะเนี่ย,ายดาวราาเริ่มต้นราคาก็ต้องมาคุยกันนะครับ ดราเริ่มต้นก็จะมีค่ะเราลุกก็จะมีดาวอันนี้ก็เราเริ่มต้นก็ประมาณ15บห้เปอร์เซ็นต์ใกล้ค่ะสุรแต่ว่าก็จะอาจจะหนักไปเรื่องของการกดเล่นไข่ต่างๆแต่ลายชิ้นก็คือสามารถพูดกันได้พูดได้เนาะพี่ตัวหน้าสุรินทร์นะฮะถ้ามาคุยในงานก็ได้เนาะอยู่อยู่บูธทุกวันเนาะอยู่บูธทุกวันอ๋อขอถ่ายรูปกับรถกับแม่ดูนะคะเลยทางเดิน ก็จะเ,เป็นโซนทางด้านของขอจเจญผมแล้ววันนี้ไม้มินิฮาร์ t <มา S 1> นิดหนึ่งฮะ 2> 1 2 2ระกามโอเคขอบคุณนะครับเป็น,นสุดท้าย <S <S 2> <S 2>